วันนี้จะพาทุกคนมาทำฝรั่งแช่บ๊วยกันค่ะ ก่อนอื่นเราก็เตรียมน้ำนะคะ แล้วก็มีบ๊วยเค็มค่ะ แล้วก็บ๊วย ห้ารสนะคะ บ๊วยหวานห้ารสนะคะ ทุกคน แล้วก็ใส่น้ำ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายไปสามช้อนค่ะทุกคน แล้วเอาไปตั้งไฟนะคะ แล้วก็พักไว้ให้เย็นค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นฝรั่งกิมจูค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะผ่าฝรั่งครึ่งลูก แล้วก็เอาช้อนมากวักเอาเม็ดออกนะคะ ทุกคนเหลือแต่เนื้อฝรั่งนะคะ แล้วก็ปอกเอา ตัดหัวตัดท้ายออก นี่ค่ะ เหลือแค่นี้นะคะ แล้วเราก็จะปอกเปลือกค่ะทุกคน ปอกเปลือกออกให้หมดเลย เราเอาเฉพาะเนื้ออย่างเดียวค่ะสำหรับวันนี้ ปอกให้หมดก่อนนะ เดี๋ยวเราเอาไปล้างน้ำแล้วเราจะมาหั่นค่ะทุกคน ปอกให้เสร็จให้หมดเลย ปอกเปลือก ใช้ที่ปอกผลไม้ปอกนะคะทุกคน หรือใครจะใช้มีดก็ได้นะ ปอกให้เสร็จเลยค่ะ เมื่อปอกเสร็จเราก็จะไปล้างน้ำนะคะทุกคน นี่ออกมาเสร็จเรียบร้อยก็จะได้เนื้อฝรั่งล้วนๆนะคะ เอาเม็ดออก เอาเปลือกออกค่ะทุกคน เสร็จแล้วเราจะมาหั่นค่ะ นี่หั่นเป็นชิ้นนะคะ ชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กตามชอบเลยนะคะทุกคน หั่นเสร็จเราก็จะมาจัดเรียงใส่กล่อง นี่เรียงเสร็จเรียบร้อยแล้ว วันนี้เราก็ได้กล่องใหญ่กับกล่องเล็กนะคะ ได้สองกล่องค่ะทุกคน เราก็เอาบ๊วยห้ารสมาโรยลงก่อนนะ ส่วนที่ไปต้มเราก็ไปต้ม อันนี้เราจะโรยใส่กล่องไว้ก่อน อันนี้ไม่ได้ต้มนะคะทุกคน เสร็จแล้วเราก็เอาน้ำบ๊วยที่เราต้ม แล้วก็พักให้เย็นน่ะ มาเทใส่ในฝรั่งเลยนะคะ แล้วก็เทให้ท่วมเลยค่ะทุกคน เทให้ท่วมเลย แล้วมันก็จะมีบ๊วยที่เราเอาไปต้ม เราก็เอามาใส่ในกล่อง อันนี้ก็คือ ใส่ในกล่องเรียบร้อย แล้วเราจะปิดฝาแล้วเอาเข้าตู้เย็นค่ะ แล้วพรุ่งนี้เราจะมาทานกัน นี่เสร็จเรียบร้อยได้กล่องใหญ่กับกล่องเล็กนะ ปิดฝาเข้าตู้เย็นเลยค่ะ อันนี้ก็เข้าตู้เย็นแล้วหนึ่งคืนค่ะ ออกมาก็จะหน้าตาประมาณนี้ค่ะ อร่อยมากค่ะทุกคน กรอบแล้วก็หวานหวานเปรี้ยวๆของบ๊วยนะคะ อร่อยมากค่ะ